หลังจากสาวาใส่บาตรเสร็จ สาวาก็จะเอาน้ำไปถวาย ที่ศาลพระภูมิสองที่นะคะ ไปน้ำกันเด้อค่ะ ไปถวายน้ำด้วยกัน <coughs> ใส่บาตรแล้ว ก็ขอไปถวายน้ำอีกสองที่นะคะ ตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วเราก็ไปอีกที่หนึ่ง อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ที่หนึ่งนะคะ พระองค์ใหญ่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ อ่า ประจำชุมชนและคู่กับ ชุมชนเรามานานนะคะ ถึงแล้วค่ะ เตรียมน้ำถวายก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ สาวาเตรียมน้ำถวายท่านก่อน อืม ร่วง สาวาก็ได้นำน้ำมาถวายนะคะ ซึ่งเป็นสองที่ในชุมชนนะคะ เสียงเครื่องบิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุ ข้าพเจ้า ขอถวายน้ำ น้ำดื่มอันบริสุทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวข้าพเจ้า ขอครอบครัวข้าพเจ้าจงอยู่เย็นเป็นสุข ลูกขอถวายน้ำ อืม อืม อ๋อ สาธุ ไป ต่อไป ไปที่สองนะคะ ไปอีกที่หนึ่ง ไป ไปด้วยกัน ร่วมไปถวายน้ำด้วยกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทางลัดทางนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปถนนเส้นนี้ ซึ่งไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ค่ะ เลี้ยวตรงนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ได้บูรณะ ปรับปรุงใหม่นะคะ ด้วยความ สามัคคี กองทัพบุญนะคะ ตรงสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวไปด้วยกัน นี่นะคะ ถึงแล้ว เปิดตรงนี้ก่อน พระชัยมงคล มาด้วยกัน ขอ ให้ทุกท่าน ที่ <coughs> ผ่านมาช่องสาวรินได้เห็น การถวายน้ำศาลพระภูมิเจ้าที่ <coughs> ได้มีส่วนร่วมกับบุญครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุข ไม่เจ็บไม่จนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ต่อกันเมื่อท่านมองมาแล้วให้เกิด พลังบุญนะคะ ตรงนี้หนึ่งที่ นะคะ นี่เป็นน้ำดื่มที่สาวานำมาถวายสองที่นะคะ นี่ที่ที่สองแห่งที่สอง แห่งที่สอง ของชุมชนนะคะ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวสาวาจะตั้งกล้องทางไหน ทางนี้เนาะ เดี๋ยวให้มองเห็นด้านบนแล้วกันส่วน จะถวายก็จะถวายไปนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ ข้าพเจ้าและครอบครัวได้นำน้ำอันบริสุทธิ์ มาถวายพระภูมิเจ้าที่ หน้าแห่งที่สอง ขอความผาสุกจงเกิดขึ้นกับครอบครัวของลูก ขอความผาสุกจงเกิดขึ้นกับ เอฟ ซี ของลูก ทุกคน ที่ได้เห็นการกระทำสะสมเสบียงบุญของของลูกนะคะ สาธุ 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 ขอความสุขจงเกิดขึ้นในชุมชน ขอความสุขจงเกิดขึ้นในประเทศไทย และพี่น้องทั่วโลก สาธุ สาธุ จากนั้นสาวาก็จะถวายน้ำนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยสาธุสาธุไปด้วยกันนะคะอ่ะเป็นอันเส้น เสร็จสิ้นนะคะ ตอนนั้นนี้ก็เป็นสนามกีฬา ประจำชุมชนนะคะ ด้านนี้ก็เป็นสนามกีฬา แล้วสาวาก็จะ เสร็จสิ้นตรงนี้แล้วนะคะ สาธุนะคะสาธุค่ะสาธุ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี วันที่ใช่วันที่ประเสริฐนะคะ ทำอะไรก็ให้ท่านลื่นไหล นะคะอย่าได้ติดขัดอะไรนะคะ ด้านโน้นเครื่องบินก็มา จากนั้นสาวาก็จะไป เอารถจักรยานห้างของสาวานะคะคันนี้ นะคะ เพื่อไปซื้อ ผัก มาทำอาหาร ให้คุณพ่อใหญ่เช้านี้นะคะ ไป อึ๊บ ไปค่ะ ตรงนี้ก็มีร้านข้าวแกงอยู่ในชุมชนนะคะแต่อาหารส่วนใหญ่สาวาจะทำเอง จะทำอาหารกินเอง ปลาทูปลาทูมา มาเอาตังค์
มันไม่ยืนยันให้
ค่ะ
ปลาทูสามสิบแล้วมีอะไรอีกอะ
มีมีอย่างเดียว
มันจะเลยจ๊ะ
รอบแรกก็นั่นไปแล้วจ่ายไปแล้ว
ฮะ ไปไหนมาจ้าเนี่ยเธอ เธอไปไหนมาคะ
พี่ถามหนูเหรอ
ค่ะ
หนูนำน้ำมาถวายศาลพระภูมิ
อ๋อ
สองที่
อืม
ค่ะคุณพ่อเอาเอาตับให้หนูหน่อยไม้หนึ่งเอาร้อนๆหนูอุดหนุนกัน
เนี่ยกำลัง เนี่ยกำลังร้อนๆเลย ไปสนใจ
เอาไปให้คุณคุณลูกหน่อย
คุณลูกหน่อยเลย เนี่ยสุกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยสุกแล้ว
ขอร้อนๆนะคะ
เนี่ยสุกโอ้ร้อนเนี่ยสุกเนี่ย
ไหนด้วยชมตับ
เอาเนี่ย เนี่ย สุกตรงนั้นเลยเนี่ยเนี่ย
อืม โอ้อ่ะอ่ะแม่จ๋า
สามถึงสี่สิบบาทเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไป โตเตโตเต
นานๆให้เขากินที
อืม
มาด้านนี้ก็ ร้านอาหารคุณวีบนะคะ วันนี้ยังไม่ไปตลาดเหรอคะ
ไปค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปบ้านจะซื้อไอ้ปลาร้ามาให้รีบสับให้กินโอ้โหฉันไม่มีแดก
เดี๋ยว มา จะเอาไปตำน้ำพริก
ไม่มีแดก
มาเพราะไม่ต้องใส่ถุงเปลืองโอเค อ่า อ่าเดี๋ยวไปตรงนู้น ตรงนู้นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในชุมชนนะตรงนี้เป็นร้านอาหารเอ้ยเป็นร้านข้าวแกง ตรงนี้เป็นร้านข้าวแกงนะคะ บ้างก็สั่งใส่บาตรบ้างก็ไปส่งตามบ้านนะคะบริการดีดีแต่สาวาก็ หนูจ๋า ถ้าเอาอันเนี้ย ราดข้าว เอาไปกินเมื่อเช้าก่อน อ่า เพราะที่บ้านมี
แป๊บนึงนะ
ไอ
ใจเย็นไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะ
ไม่แย่งค่ะ ไม่แย่ง อุ้ยขายดิบขายดีเหมือนเทน้ำเทท่า อย่าแย่งกันค่ะ อย่าแย่งกัน <laughs> อย่าแย่งกันนะคะ
เข้าแถวเรียงหนึ่งเลย
โอ้โห อืม สุดยอด อันนั้นแกงหัวปีเหรอ อ๋อ แกงข่าไก่
แกงเนื้อเหรอจ๊ะ
แล้วก็เอา อ่า กุนเชียงไปไว้สักหน่อยดีไหม
แกงเนื้อนี่อย่างเดียวนะ
น้ำราดลงไปลูก
โอเค
พอแล้วค่ะ เออ เอาอิ่มเดียว
อ๋อไอปิ่นไม่บอกของลุงเอกอะไรบ้าง
เอาอิ่มเดียว
ลุงเอกได้สั่งไว้ไหม
โอ้โห
อย่างเดียวเหรอ
วายแล้วตลาดวาย
ปิ่นเอาปลาเข้าไปให้ลุงเลิศรู้จักบ้านลุง